อย่าเพิ่งมองว่านี่ นี่ นี่ เป็นแค่รองเท้า แต่นี่คือเรื่องเล่าสุดปราณีตจากหัวใจนักปักศิลปิน อุตสาหะ ความรักและตัวตน สะท้อนผ่านลายไหมและแฮนด์เมด ผลงานพิเศษอุ่นใจทั้งผู้สร้างและผู้รับ
รีวิวของที่ซื้อมาจากน้องแครอทนะคะอันนี้ก็คือแดหมอนปักเข็มน่ารักไหมเก่งมากซื้อมาเนี่ยแล้วน้องเขาก็ถามว่าพี่คะพี่ซื้อมานี่พี่เย็บผ้าหรออะไรอย่างเงี้ย ก็บอกว่าไม่ได้เย็บหรอกค่ะแต่ว่าคิดว่าในอนาคตน่าจะเย็บผ้าอะไรอย่างเงี้ยซื้อมาเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเองน่ารักเล็กมากเลยให้มานั่งปักเราก็คือคงไม่ปัก แล้วก็อันนี้ซื้อมา3อันที่ว่านี้ก็คือพินค่ะ ใครไม่รู้จักพินบ้าง เห็นรายละเอียดเขาปะเนี่ยเขาใช้ปักมือเนี่ย ถามเขานะบอกว่าใช้มือปักว่าเขาบอกว่าใช้มือปักตัวนี้เป็นพินที่เอาไว้ทำอะไร สาวๆที่ใส่เสื้อเชิ้ตเอาไว้ปิด ช่องว่างระหว่างไอ้กระดุมอะแล้วมันชอบโป๊อะไปเลยแน่ๆน่ารักมาก ใช้แล้วลองใช้แล้วน่ารักสุดๆคือเขามีหลายแบบมากก็เลือกไม่ถูกอะ <laughs> เราอะซื้อกิ๊บมา2คู่นะแต่ว่าเอาไปติดก่อนยังไม่ได้เอามารีวิวมันหายไปไหนเราไม่รู้ ก็เลยเหลือคู่นี้เอามารีวิวได้นะ ถ้าดูดีๆนะคะ อันนี้คือเศษไหม ที่น้องอ่ะเขาปักอันนู้นอันนี้เสร็จแล้วเขาเก็บไว้จ้ะ ชัดไหม แล้วพอเสร็จแล้วอ่ะเขาก็มาออกไอเดียแล้วเขาก็มาวาง บนเนี้ยแล้วเขาก็ปักทับอีกทีนึง ตัวกิ๊บนิ่มมาก เป็นผ้าเหมือนผ้ากำมะหยี่อ่ะ โอเคเลย
ทำไมต้องเหมือนใครเมื่อใจไม่อยาก ลายปักสวยๆจาก Yaleeh จึงตอบโจทย์เรามาก เพราะว่าทั้งน่ารักทั้งมีเสน่ห์แล้วก็ทำใหม่ในทุกชิ้นด้วย
สวัสดีค่ะ ชื่อแครอทยานีอรุณเพ็งค่ะ ตอนนี้ก็คือทำงานปักรองเท้า ชื่อร้าน Yaleeh จังหวัดนครปฐมค่ะ
เราเจอโพสต์หนึ่งในกลุ่มงานอาร์ตลงขายรองเท้าปักมือ ซึ่งไม่ค่อยเคยเจอนัก ฝีมือก็น่ารัก เจ้าของได้เล่าว่ามีแบรนด์นี้ได้จากการเป็นคุณแม่ full time
หนูชื่อยานีค่ะ แล้วเรามีลูกสาวชื่ออลิน เราก็เลยเอาคำว่ายากับลีนมาผสมกันเป็นยาลีน แล้วมันเป็นแบบเหมือนเป็นแม่ลูกอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็มันเป็นชื่อร้านที่ทุกคนอ่านหรือแบบได้ยินแล้วก็น่าจะจดจำตอนแรกเราเป็นคุณแม่ full time 100% เลยเราเลี้ยงดูลูกอยู่ที่บ้าน ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเรา เราจะทำอะไรดีมาแบบเยียวยาใจเราเราเป็นสาวที่เมื่อก่อนเราก็ออกไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นพอมันอยู่บ้านเนาะมันก็เลยแบบอ่ะโอเคงั้นเรามาคิดแล้วว่าเราจะทำอะไรก็คือจำได้ว่าเคยซื้อไหมปักมาก็เลย เอามาปัก อันนั้นคือปักเล่นๆนะคะปักบนกระโปรงอะไรอย่างเงี้ย พอปักเสร็จอ่ะก็เลยถ่ายรูปลง Facebook เพื่อนมาเห็นเพื่อนก็เลยบอกว่าโอเคเธอสวยมากเลยเธอแบบปักให้เราหน่อยได้ไหมก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานปักนะคะ
แล้วก็คือตั้งแต่นั้นเลยติดมือมาตลอดเลย
ใช่ค่ะ ติดมือมาตลอดจนถึงตอนนี้ค่ะ
ลองดูฝีมือกระโปรงตัวแรกของน้องแครอทกันนะ ปักแบบ3มิติได้อีกเก่งมากเลยอะตัวที่2ตัวที่3ของเพื่อนก็สวยไม่แพ้กัน แบบเนี้ยเมื่อ8ปีที่แล้ว ฝีมือเรียกว่าฝึกหัดจริงเหรอ
กระโปรงตัวนั้นนะออกแบบเป็นอะไรจำได้ไหมคะ
เป็นกระโปรงยีนค่ะแล้วเราก็ปักเป็นดอกไม้แบบฟูๆ3มิติ
สามมิตินี่ก็คือทำครั้งแรกบนตัวนั้นเลย
ครั้งแรกค่ะ
อ๋อและแบบเหมือนกับกระจาย
ใช่กระจายปัก
ทั่วกระโปรงเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วพอเพื่อนเห็นเราเพื่อนให้ปักนี่ยังจำได้ไหมว่าปักอะไรให้เพื่อน
เป็นกระโปรงเดทแม่ลูกเหมือนกันค่ะเป็นลายแบบปักลายดอกไม้ รอบปลายเดท
เรา อ๋อ
ใช่
ก็คือของเขาก็เป็นแม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะเป็นคุณแม่แล้วก็เป็นลูกสาว
มีชุดเหมือนกัน
ใช่
แล้วหนูก็เลยปักให้ทั้งคู่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ลายเดียวกัน
เขาก็ประทับใจตัวไหนที่แบบเป็นสัญลักษณ์ของน้องแครอทเลยอะ
อันนี้ค่ะจะอันนี้สัญลักษณ์ของหนูจะเป็นลาย
อ๋อ
คนหัวดอกไม้
คนที่อ๋อ
ใช่
เห็นฝีไม้ลายมือแบบนี้อย่าเพิ่งเข้าใจผิดว่าน้องแครอทเรียนศิลปะมา ความจริงจบนิเทศศาสตร์ที่มีงานศิลปะเป็นงานหลัก
จริงๆอะน้องแครอทเขาไม่ได้เรียนศิลปะนะใช่ไหม
ใช่
น้องแครอทจบอะไรคะ
นิเทศศาสตร์ค่ะ
แต่ไม่ได้ทำงานนิเทศทำไหมทำแวบๆไม่ได้ทำเลย
ไม่ได้ทำเลยค่ะ ก็ม
ทำแวบๆ
ี ใช่มีลูกสาวก็เลยแบบโอเคเลี้ยงลูกแล้วให้สามีทำแทนละกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อทำนี้ก็ทำทางนิเทศศาสตร์ไป
ใช่ใช่
ตอนเด็กๆอ่ะเคยปักเสื้อ
ใช่ค่ะ
ชื่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นทำอะไรนะ
ตอนนั้นที่อยากทำแค่รู้สึกว่ามันสนุกจังมันท้าทายจังแล้วก็ทำเราได้เงินได้ตังค์
อ๋อแค่นั้นเอง
ใช่ได้ตังค์ไปโรงเรียนอะไรเงี้ยเราก็แบบโอเคเรารับทำ
แต่พอมาวันนี้กลายเป็นแบบ
อาชีพเลยแล้วกันค่ะ
แล้วก็แบบทำให้เราเขาเรียกถ้าเป็นพี่โอ๊ตก็มองว่ามันเหมือนมันเอาชีวิตของเราอะกลับมา
ใช่
นิดนึงอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็พามาต่อจนถึงวันนี้นะ
ใช่ค่ะ
แค่ได้เห็นก็มีความสุขแล้ว โชคดีรองเท้าพวกนี้ไม่มีไซส์ <laughs> ไม่งั้นต้องมีติดไม้ติดมือกลับมาวันนั้นสักคู่แน่นอน
แล้วเราไม่ได้ปักบนผ้าแล้วค่อยมาทำรองเท้าถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะเราปักบน รองเท้า handmade ที่เขาเย็บมาสำเร็จแล้วแล้วเราก็มาวาดลาย
อือฮะ
แล้วก็ปักลงไป พอเราปักเสื้อผ้าเราก็แค่มองเห็นว่าคนทำเยอะแล้วเราจะทำอะไรดีเราจะหา product อะไรดีมาแบบให้มันเป็นแบบ product ของเราเลยคือของ Yaleeh เลยก็เลยคิดว่าโอเคเราจะปักรองเท้าตอนแรกก็ยังไม่ได้ทำรองเท้านะคะก็คือ ไปสั่งซื้อรองเท้าใน Shopee อะค่ะเราก็สั่งมาเราก็ปักตอนนั้นมันก็ เฮ้ยปักได้ขายได้นี่ โอเคทำไงดีนะให้มันเป็นแบรนด์ของเราเลยก็เลยเหมือนไปเจอคุณลุงค่ะเขาทำรองเท้า handmade มาประมาณ30กว่าปีละ ก็คือเขาก็เก่งเราก็เลยติดต่อเขาว่าเนี่ยค่ะหนูมีผ้า เป็นผ้าฝ้ายค่ะทำได้ไหมลุงบอกทำได้เราก็เลยโอเคค่ะงั้นทำเลยค่ะก็ตอนแรกทำมา20คู่ก็
ขายหมด
มีแบบมีเพื่อนมีคนรู้จักมีพี่ๆแล้วก็มีลูกค้าที่เราไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ยมาอุดหนุนเราสนับสนุนเราก็จนถึงทุกวันนี้อะค่ะช่วงนั้นเราแบบ
ปักไม่ทันเลย
ปักไม่ทันเรารับออเดอร์แทบไม่ทันเลยค่ะ
ไอเดียในการที่เราออกแบบอะมาจากไหนคะ
แรกๆเราชอบดอกไม้ค่ะ คือพุ่งเป้าไปที่ดอกไม้เลยเราปักดอกไม้ลายดอกไม้เล็กๆอันนั้นทำให้แบบลูกค้าใช่
ฮิวใจเรา
ฮิวใจเราใช่ลูกค้าก็ชอบอะไรเงี้ยเราก็แบบโอ้ happy มาก
ลูกค้าเนี่ยเขาขอให้เราปักให้หรือว่าเขามีแบบให้เราอะคะ
แรกๆเลยคือหนูออกแบบเองลูกค้าเขาก็จะเลือกแบบที่เราปักอยู่แล้วมาพอบอกเราบอกลูกค้าว่าลูกค้าสามารถเอาลายของลูกค้าอยากได้อะมาให้ยาลีนวางแบบได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จัดการให้ได้หรือบางคนนะคะเขาก็จะ แบบวาดให้เลยว่าอยากได้ประมาณนี้โอเคเราก็บอกจัดการได้ค่ะทำให้ได้จนถึงก็คือเราเคยปักทะลุได้ถึง7คู่ละ 7,000 บาท มีค่ะ
แต่อันนั้นเป็นยังไงคะ
อันนั้นเป็น ลูกค้าเขาแบบ request มาเลยว่าอยากได้เป็นประมาณนี้ลายนี้แล้วเราก็ออกแบบลายให้ลูกค้าใหม่ค่ะก็คือเขียนแบบอะไรคือปัก รอบรองเท้าหมดเลย ก็คือเป็นลายแบบเต็มเต็ม
มันคืองานฝีมืออะถูกไหม
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นปีที่ 8 แล้วจากปักกระโปรงเป็นรองเท้าเข็มกลัดพวงกุญแจผ้าพันคอและเช่นเดียวกับพัฒนาการของน้องแครอทกับลูกสาว
เป็นยังไงเราเหมือนกับว่ามีภาวะอะไรของคุณแม่
ใช่
เหนื่อยเครียดหรืออะไรเงี้ย
ใช่มันมีความเครียดนะคะเลี้ยงลูกเราก็เลยแบบพอลูกหลับเราก็เลยมาหาอะไรทำซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะพักใช่ไหมคะแต่เราหาอะไรทำ
อันนั้นก็คือการพักของเราใช่ปะ
ใช่
อ๋อ เขาเห็นเราแล้วเขาเป็นไงบ้างเขารู้ไหมว่าเขาก็คือจุดเริ่มต้นของงานปักของแม่เลยนะ
เขารู้นะคะเพราะว่าเขาก็ชอบเหมือนงานศิลปะเหมือนกันวาดรูปมาแล้วก็มาตัดกระดาษให้เป็นตามลายที่เขาทำอะค่ะเราก็มองเห็นว่าสิ่งที่เราทำอยู่อะมันก็ซึมซับผ่านตัวเขาเหมือนกันคือเวลาเขาอยู่ก็คือมันอยู่ด้วยกันตลอดค่ะก็คือบางทีก็เราก็ปักแล้วเขาก็นั่งดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็รอนะรอให้น้องแบบโตกว่านี้นิดนึงอยากให้เขาทำงานเขาแล้วเราอ่ะจะมาประกอบเป็นชิ้นงานแล้วก็ลงขายให้เขาก็ให้มันเป็นแบบของเขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า นั่งดูนั่งดูอ่าอ่า อ่า เป็นซีรีส์เขา
ใช่ค่ะ
ที่แม่ทำให้
ใช่ตอนแรกๆค่ะน้องช่วยวาดเราก็เอาลายเส้นของน้องค่ะมาทำเป็นเข็มกลัด
อ่า
ก็ขายได้ขายออกหมดแล้ว
อ่า อ๋อน่ารักเลยใช่ปะ
น่ารักค่ะ
น่ารักเลยแต่ว่าจุดเริ่มต้นจริงๆอ่ะก็คือก็เรื่องกับลูกเหมือนกันเนาะใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ไอตอนที่เอารูปของลูกอ่ะที่ลูกวาดมาทำมาตอน3 ขวบใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นมีความสุขไหม
มีความสุขมันน่ารักค่ะมันเป็นลายเส้นที่มันแบบมันไม่ได้ตั้งใจใช่มันคือบริสุทธิ์อ่ะมันคือแบบเป็นตัวการ์ตูนอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบร่างขึ้นมาแล้วก็เอามาทำ
บริสุทธิ์ อืม อืม
ท้ายที่สุดงานที่สวยงามดูและสุขใจก็ย่อมต้องมาจากเจ้าของผลงานที่มีความสุข เพียงแค่ปักผ้าก็พาใครบางคนได้รับการฮีลใจได้
เราได้พักจริงไหมจากการแบบลงฝีเข็มอะที่เราคิดว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรอะ
ได้พักนะคะมันรู้สึกเราปักไปแล้วเราได้อยู่กับมันอะเราปักแล้วมันไม่ต้องคิดอะไรเราเหมือนจดจ่ออยู่ตรงข้างหน้าค่ะว่าเราต้องทำอันนี้
อืมอืม
พอปักเสร็จแล้วเราก็จะแฮปปี้ว่าเฮ้ยมันน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็จะมีความสุข
แล้วลูกก็อยู่ข้างๆอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ค่ะมีความสุขทุกครั้งที่เราได้นั่งปัก เราแฮปปี้มากเลยค่ะทุกวันนี้ก็ยัง วันนึงขอนั่งแบบทำแบบ30 นาทีก็ได้ได้นั่งแบบนั่งเย็บอะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
เราจะได้แบบอยู่กับตัวเอง
อืม
เหมือนได้ทำสมาธิไปด้วยค่ะแล้วตรงนั้นมันจะทำให้แบบเรามีความสุข
อ่าใจเรานิ่ง
ใจเรานิ่ง
อ๋อ
ถ้าวันนั้นไม่ได้เริ่มปัก
เออว่างว่างเปล่านิดนึงอะไรอย่างงี้ป่ะ
นึกไม่ออกเอง ใช่ เนี่ยค่ะมันฮีลใจเรามาถึงทุกวันเนี้ยก็ยังทำอยู่ก็ยังมาที่ร้านก็ยังเห็นแบบเอ้ยรองเท้าปักเรามันน่ารักทุกคู่เลยอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วมันก็แบบแฮปปี้
เออ อ่า
มีความสุข
ทุกวันนี้ยังออกแบบเอง
ออกแบบเองค่ะบ้างอยู่
อ๋อเป็นบ้างแต่ว่าลูกค้าก็เริ่มที่จะแบบส่งแบบมาให้ชอบแบบไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะสิ่งที่มันทำให้เราแบบมีความสุขอีกอย่างนึงที่ทำงานปักรองเท้าค่ะมันมีลูกค้าที่เขาอ่ะ มาซื้อไปแล้ว
อืม
แล้วเขาก็ยังกลับมา
อ่า
สนับสนุนอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็แบบภูมิใจเหมือนกัน
อ่าอ่าอ่า
ว่าโอเครองเท้าเรา ก็มีคนชอบนะมีคนแบบ รักมันเหมือนที่เรารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
เราจะรู้จักใครคนหนึ่งได้ดีจากสิ่งที่เขาทำลายปักจาก Yaleeh บอกเราได้ดีในเรื่องนี้ ความละเอียดในเส้นไหมที่ปักหน้าคนหรือที่ขอบของกรอบรูปทำให้เรารู้ว่าเจ้าของฝีมือรักและตั้งใจมากแค่ไหน ขนาดเรา เห็นแล้วยังต้องออกไปตามหาเลยอ่ะ แล้วก็ได้มาซึ่งพิน3กิฟ2ต่อไปก็คงจะมีรองเท้าอีกสักคู่สองคู่แน่ๆเลย ได้เจอแล้วก็สมกับที่ออกไปตามหาเขาจริงๆ Yaleeh นักปักศิลปิน สุขแบบไทยใจพอเพียงพักกันสักครู่ค่ะ